สวัสดีครับ เช้าเช้าวันนี้ อืมตะอึกก็หน่อยหนึ่ง เช้าเช้าเราก็มาคุยเรื่องอ้อยกันอีกตามเคยครับ เอ่อวันนี้ก็อยากลงคลิป อ้อยไทยโบราณที่ว่า ไม่ค่อยจะมีใครจะรู้จักกันนะครับ เป็นอ้อยที่ชานิ่มมากๆน่าจะอนุรักษ์เก็บไว้ให้ลูกหลานดูครับว่าอ้อยชนิดนี้มันมีจริงๆในเมืองไทย นี่ครับอ้อยเอ่อ อ้อยสิงคโปร์สำลี นี่บางคนก็เรียกอ้อยเขียวสำลีครับ ผมจำได้ตอนเด็กๆอ่ะผมเคยกิน แต่นานมากๆแล้วครับห้าสิบปีได้แล้วมั้ง ผมว่ามันนิ่มมากเลยครับอ้อยชนิดเนี้ย อ้อยชนิดนี้คือ เดี๋ยวนี้ก็เพิ่งจะมาเจอนะครับมาเจอในกลุ่มใน เอ่อขายในกลุ่มอ้อยครับผมก็เลย เอามาขยายพันธุ์ อันนี้หน้าฝนมันจะพอไปลอกกาบมันก็เลยแตก หน่อข้างดีครับหน่อแตกหน่อข้างมากเลยว่าจะอันนี้ก็ลำนี้ก็ว่า จะไปขยายเพิ่มอีกครับ เดี๋ยวเก็บไว้ครับอ้อยแบบนี้มันลำสวยครับนี่ครับ ผมก็มีอยู่ห้ากอครับตอนนี้ก็ตัดตัดไปชำมั่งอะไรมั่ง ก็มีคนมาขอแบ่งไปบ้างก็เหลือไม่เยอะแล้ว นี่ครับเหลือทางนู้นตัดไปเนี่ยทางข้างนี้ก็ใช่นะ นี่ก็ใช่ครับ แต่ให้ดูลำนี้เพราะว่าลำนี้มันจะจะใหญ่หน่อยนึง ก็อยากมาชวนนะครับสะสมเก็บไว้ ปลูกไว้บ้านละกอสองกอนะครับอ้อยแบบนี้ หาดูยากครับเป็นอ้อยสวยสวยด้วยครับปลูกไว้เป็นไม้ประดับก็ได้กินเดี๋ยวนี้เคี้ยวนิ่มมากครับชานนิ่มนิ่มนิ่มมากเลย น้ำก็ไม่หวานมากครับน้ำหวานอ่อนๆอร่อย เนี่ยผมก็ตัด ตัดไปลำหนึ่ง เพราะอันนี้มันยอดมัน รู้สึกว่า ยอดมันถูกหนอน หนอนรบกวนครับก็เลยตัด ตัดอย่างนี้ครับ ตัดตัดตอนเนี้ย ตัดมาลำหนึ่งว่าจะไปขยายพันธุ์ต่อให้มันได้เยอะๆนี่ครับ ทานนิ่มมากๆครับนี่ครับหยิกก็เข้าครับเนี่ย นี่น้ำน้ำแตกเนี่ยนะครับนี่ นี่นะครับน้ำนิ่มมากเลยครับ เป็นอ้อยที่น่าปลูกครับชานนิ่ม ลำสวย นี่ตัดท่อนหนึ่งตัดว่าจะตัดได้กี่ท่อนนะ นี่ก็ตัดไปแล้วท่อนหนึ่งเออนี่โคนมัน สอง สาม สี่ ห้า หก น่าจะได้สักแปด แปดท่อนครับ ลำนึงนี่ตัดได้แปดท่อนขยายพันธุ์ ผมก็พอมีครับอ้อยชนิดนี้เป็นอ้อยนิ่มอ้อยนิ่มอ้อยน้ำเยอะ ลำก็ไม่เล็กนะครับนี่อ้อยลำก็ใช้ได้ ลำก็ไม่เล็กลำไม่ขี้เหร่ เป็นอ้อยที่น่าปลูกมากๆเลยครับอ้อยชนิดนี้ ผมชอบผมจำไม่ได้แล้วมันผมเคยเห็นไหมเด็กๆอ่ะแล้วก็มาเจออีกทีนึง เออก็เมื่อเรา อยากจะปลูกอ้อยตอนอายุเราจะเกษียณแล้วเนี่ยเราก็มาอยากเออปลูกเก็บไว้ให้ลูกหลานเขาดู ว่าอ้อยชนิดนี้มันยังมีอยู่อย่าให้มันสูญพันธุ์ไปครับ เก็บดูแลรักษาไว้ให้ลูกหลานมันดู สมัยเนี้ยอะไรอะไรก็ร้านขนมขบเคี้ยวขบกรอบ อ้อย เออของกินอ่ะ ไม่มีใครจะกินแบบนี้นะครับเนี่ย นิ่มมากๆเลยครับน้ำก็น้ำก็เยอะ หยิกหยิกก็หยิกหยิกก็น้ำไหลแล้วครับนี่ครับ หยิกเห็นไหมครับน้ำไหลจอกๆเลย อย่างนี้ก็น่าจะขึ้นได้แล้วครับแต่ผมชอบจริงๆแล้วผมชอบแบบนี้มากกว่า เพราะไอ้ไอ้รากพวกเนี้ยรากอากาศพวกเนี้ยนะ พอไปปลูกแล้วบางทีมันก็ไม่ออกอ่ะมันไม่ได้ออกจากรากนี้มันต้องแตกใหม่นะครับพวกนี้ก็ไม่ค่อยขึ้นอ่ะ มันจะขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้อยู่เนี่ยตุ่มๆเนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นมาใหม่เนี่ยเมื่อเราไปลงดิน สนใจก็ทักถามได้ครับพอมี ให้ได้คุยกัน สะสมไว้อย่าให้มันสูญพันธุ์ครับ มีไม่ค่อยเยอะแล้วเพราะว่าอ้อยชนิดนี้มันชอบน้ำบางทีไปปลูกอะถ้าไม่ค่อยดูแลมันมันก็ไม่ไม่รอดนะครับ ต้องมีน้ำให้มัน ดูแลมันบ้างมันชอบการดูแลครับ ดูแลเอาใจใส่ พอมันแก่แล้วก็ตัดให้มันแตกมาใหม่ ถ้าเราปล่อยให้มันจนแก่แล้วก็ให้ล้มไปเองมันก็ ไม่ดีครับมันก็อาจจะเป็นอ้อยที่ ต้องการความดูแลบ้างครับ หญ้ารกอะไรก็ไม่ชอบชอบเอ่อเตียนๆหน่อย ใครสนใจก็ถามมานะครับนี่ครับอ้อยเอ่อเขาเรียกอ้อยสิงคโปร์สำลี บางคนก็เรียกอ้อยไข่ บางคนก็เรียกเอ่ออะไร อ้อยเขียว อ้อยเขียวสำลีก็มี ใครสนใจก็ถามมานะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างนี้พอได้มี แล้วอ้อยชนิดอื่นก็ ยังพอได้ให้ถามได้อีกเหมือนกันมีหลายพันธุ์อยู่ เดี๋ยวผมมาให้ดูอีกสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งเป็นอ้อยไทยครับ ผมว่ามันก็เป็นอ้อยไทยแต่ว่ามันเป็นอ้อยที่เออ โตยากหน่อยนึง เป็นอ้อยที่ไม่ค่อยโตครับ นี่ครับอ้อยดำไทยหรืออ้อยดำสยามอะครับ โอ้ผมอ้อยดำสยามเนี่ยมัน ดำมันดำครับเนี่ยมัน เคี้ยวอร่อยเคี้ยวกรอบนิ่ม เหมือนกันทำแต่ทำยาก็ได้ครับ ถ้าเรียกอ้อยดำเนี่ยมันก็มีอ้อยดำอยู่สองตัวครับ ผมก็เลยไม่อยากเรียกอ้อยดำอ่ะผมอยากเป็นเรียกเป็น อ้อยอันนั้นดีไหม อ้อยนิน นินสยามอ่ะนะ เพราะว่ามันดำอ่ะมันถ้ามันไม่อ้อยดำมันเป็นอย่างนี้ครับอ้อยดำยามันมีอีกอีกแบบนึงมันไม่ใช่แบบนี้ อ้อยดำยามันเป็นแบบนี้ครับนี่นี่ นี่ครับ อันนี้คืออ้อยดำยา ส่วนนี้จะมาเรียกอ้อยดำเหมือนกันมันก็จะทับกันนะจะงงกันไปอะครับ เออตัวนี้ผมเรียกเป็นอ้อย นินสยามแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะได้ แยกห่างๆกันหน่อยนึง ก็มีเด็กตัวนี้เดี๋ยวขอขยายพันธุ์ก่อนครับไอ้นี่ยังยังยังมีแค่นิดเดียว ผมก็ได้พันธุ์มานิดเดียว รออีกสักปีหน้าครับปีหน้ามีพวกนี้ก็จะเอาไปขยายให้ได้สักยี่สิบกอ ก็มีอยู่ตรงนี้ก็มีอยู่สองกอเองครับเนี่ย กอนี้กับกอนี้มันเป็นอ้อยที่ เอ่อเจริญเติบโตช้าหน่อย มันไม่ใช่อ้อยดำไต้หวันนะครับอ้อยนี้เขามันเป็นอ้อยไทยแท้เลยครับนี่ เป็นอ้อยโบราณ เป็นอ้อยยาเป็นอ้อยเอ่อ สมัยก่อนก็มีอยู่ครับสมัยนี้ก็ไม่ค่อยมีใครจะปลูกกันแล้ว แล้วก็มีอีกนี่ครับ ผมจะให้ดูดำไต้หวันครับนี่ดำไต้หวันเป็นแบบนี้ครับอ้อยดำไต้หวัน นี่ดำไต้หวัน ส่วนนั้นตังทวงอันที่ถ่ายเมื่อสักครู่นี้เป็นอ้อย อ้อยดำยา สนใจก็ถามได้ครับชอบอ้อยพันธุ์ไหนเดี๋ยวผมจะลง เอ่อ เอ่อสายพันธุ์อื่นๆเรื่อยๆครับเพื่อ ใครที่ชอบสะสมต้นไม้ชอบสะสมอ้อยชอบสะสม สิ่งของที่ว่าใกล้ๆจะสูญพันธุ์จากเมืองเรานะประเทศเรานะ ก็แวะมาคุย มาทัก ชมรมผู้สูงอายุ <laughs> ผู้สูงอายุชอบสะสมต้นไม้ จริงๆแล้วเด็กรุ่นใหม่น่าสะสมกว่านะเพราะว่าเขาจะต้อง เป็นรุ่นต่อไปที่จะต้องสืบทอดเจตนา ของบรรพบุรุษที่ว่าอยากให้สะสมกันนะครับให้เก็บเอาไว้ ให้ลูกหลานเขาดูต่อไป วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้าถ้ามีอ้อยอะไรแล้วผมจะอัปเดตให้ดูอีก สายพันธุ์อื่นๆนะครับ มาคุยมาทัก ใครมีข้อมูลดีๆก็ มาบอกกันได้ครับมาบอกมาคุยกัน แล้วได้ข้อมูลใหม่ๆเพิ่มเติมหรือจะเข้าไปใน เฟซบุ๊ก ของผมนะครับก็คือ นพพลพิทักษ์ครับชื่อชื่อเฟซนพพลพิทักษ์ เอ่อก็เข้าไปคุย ข้อมูล อะไรต่างๆก็จะได้คุยกัน หรือจะซื้อ เอ่อพันธุ์อ้อยหรือมีพันธุ์อ้อยแปลกๆเอามาอวดกันครับ ก็จะได้คุย ใครมีสายพันธุ์แปลกๆก็เอามาแชร์เอามา ดูกันได้ครับ สงสัยอะไรก็ถามได้ถ้ารู้ก็ตอบครับถ้าไม่รู้ก็ ขออภัยหรือจะผมก็จะไปถามผู้รู้อีกเหมือนกัน แบ่งปันความรู้กันครับคนไทย ไม่ทิ้งกันเขาว่านะ อืม เล็กๆน้อยๆก็แบ่งปันกัน ไม่เหนือบากกว่าแรงก็คนปลูกก็ ปลูกต้องเหนื่อย คนซื้ออยากได้ต่อก็ซื้อในราคาย่อมเยา เพื่อจะได้สินค้าที่ที่ที่มันชัดเจนถูกต้องไม่แหกตา เพราะทุกวันเนี่ย เฟซบุ๊ก อ่ะ เราไปซื้อของใน เฟซบุ๊ก นะบอกตรงๆว่าไม่ว่าจะซื้อไหนซื้อออนไลน์ครับ การที่เราจะได้ตรงปกเนี่ยมันยากมากๆเลย ไม่ค่อยจะเจอครับ นอกจากเจอกับใครสักคนหนึ่งแล้วเราก็เออ พูดยากพูดเรื่องไอ้ไอ้ขายของออนไลน์เนี่ยมัน เอาเปรียบเอาโอ้โหมันเหมือนกับขายครั้งเดียวอ่ะมันไม่ใช่ญาติไม่ใช่ พี่น้องมันมันก็คิดว่าจะขายครั้งเดียวแล้วทิ้งอ่ะ แล้วก็ไปเปิดเพจใหม่ ไปสร้างสิ่งสินค้าใหม่ เออน่า น่าเห็นใจครับคนที่ไม่รู้เท่าทันก็ตกเป็นเหยื่อพวกเนี้ย ผมก็ตกบ่อยครับตกเป็นเหยื่อพวก พวกเนี้ยในเพจเนี่ยขายของสินค้าเสื้อผ้าไม่ว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง ทุกอย่างเลย มันไม่เคยพูดตรงปกสักอย่าง โอ้บ่นมาเยอะแล้ว แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ